สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนครับ สวัสดีทักทายกัน สำหรับคลิปนี้ผมจะพามาหาเห็ด เห็ดไข่ครับ มาหาเห็ดไข่อีกรอบนึงนะครับ มาเบิ่งครับว่าเป็นจังไดครับว่าเพิ่นสิมีบ่สิพ้อบ่เนาะครับ มื้อวานนี่ได้หลายนะครับ มื้อวานนี่ได้หลายแฮงนะครับ มื้อนี้มาเบิ่งครับว่าผมสิได้บ่นะครับ ผมสิเจอบ่ทุกคน เลาะไปเรื่อยๆนะครับ เลาะไปเรื่อยๆ อ้าวทุกคนมาเจอแล้ว เจอแล้วครับ เจอแล้ว นี่ไงครับผม แต่ยังดอกเล็กๆอยู่นะครับ นี่ดอกเล็กๆเลย ดอกน้อยอยู่นะครับ ยังบ่เอาเด้อครับ เด้อบ่เอา ปล่อยเพิ่นไว้ก่อนครับ หาเบิ่งครับ หาเบิ่ง อันนี้ก็บ่มีครับ บ่ทันมีเนาะ เอานี่เดียวครับทุกคน นี่นี่เจอแล้วครับ เจอแล้ว อันนี้ก็ใช่นะครับ อันนี้แม่นะฮะ อันนี้เพิ่นบานแล้วเนาะ แม่นครับ แม่น นี่ครับ เห็ดไข่ เห็ดไข่ครับ ไปต่อนะครับ ให้ดูกันยาวๆ มาเบิ่งนี่ก่อนครับ อันนี้ไม่มีนะครับ มีแต่เห็ดอย่างอื่น นี่ดีทุกคน เห็นอีกแล้ว เห็นแล้ว เห็นอีกแล้วครับ เห็นอีกแล้ว นี่ไงครับ เจออีกรอบ อีกดอกหนึ่งแล้วนะครับ นี่ครับ ไปต่อครับ ไปต่อ เพิ่นจะออกทั้งหมดนี่แม่นเบิดได้ครับนี่ ออกเบิดเลยนะครับ เห็นอีกแล้วครับ เห็นอีกแล้ว นี่ครับบัดมือนี่ดอกบ่ใหญ่ปานใดครับ มือนี่นะครับ ดอกบ่ใหญ่ปานใดนะครับ แต่ว่าสุดยอดเลยนะครับนะ นี่ครับ ส่ำป่นส่ำแจ่วนี่ครับ ได้กินครับ ส่ำป่นส่ำแจ่วเนาะ บ่อึดครับ พอได้อยากได้กินอยู่ หากินแบบบ้านเฮาครับ หากินแบบบ้านเฮา มื้อนี้ได้สามดอก ยามเช้าได้สามดอกครับ ยามแลงมาเบิ่งใหม่ครับ ทุกคนก็สิฮู้ว่าเพิ่นออกน้อยออกหลายนะครับ มาเบิ่งใหม่เลยครับ ยามแลงนั่นสิได้ฮู้นะครับ เพิ่นยับไปเรื่อยๆเด้ครับ สำหรับอันเห็ดนะครับ ยับไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคน ยับออกไปบ่อนใหม่เรื่อยๆนะครับ ดอกน้อยเพิ่นก็ยังหลายเด้ครับ ดอกน้อยๆนะครับ ทุกคน นี่มื้อวานนี่ได้อยู่เหง้านี่ครับ มื้อวานได้อยู่เหง้านี่ละ บักหลายหนึ่งครับนี่ เต็มหนึ่งนะครับ มื้อวาน โอเคครับทุกคน เช้านี้ก็เอาส่ำนี่ละ เอาสามดอกนี่ละนะครับเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ รอบหน้า มื้อหน้านะครับ จั่งว่ากันใหม่เนาะ สำหรับเช้านี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ฝากนำครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อครับผม